อ่ะนี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ อันนี้ก็เทเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็เดินไปครับ นี่ฟ้า โอ้รถไหลเลยวะตำบักเอวไปเลย สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับผม เราต้องข้ามไปสัมภาษณ์กันหน่อย รถไหลพดโอ้ นี่ครับ กินข้าวหรือยังครับผม
ยังครับยัง
ยังครับนี่ทำความสะอาดอยู่ ไม่ครับ
แต่งตัวรอๆก่อนเดินทาง
เดี๋ยวมัน มึนไปโดดเสนารถเขา ใหญ่ภูครับใหญ่ภู หัวลากก็แทเลอร์ก็เทง่ายครับ เดี๋ยวไปดูจิกราดีกว่า เดินไปดูจิก้าครับรถก็เยอะมากครับ ต้องระมัดระวัง เป็นพิเศษครับพี่น้อง จิก้า คันนี้รถ เสียพรีครับเสียพรี ทีเด็ดเสียพี พิทแอนพี นะครับก็จะเก็บงานแล้วครับวันนี้ ก็ไม่เยอะครับ เบาเด้อเบาเด้อลูกพี่มอไซค์ รถเยอะมากครับเผลอไม่ได้เลย ทีมงานชุดปูครับ คันนี้ข้างหน้านี่ สวยงามครับมีรูปแบ็กแมนมาด้วย รูปครั้งคราว โอ้ รออยากไปถ่ายฝั่งนู้นแท้ปะ อย่างรอเลยครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่8 นิ้วครับ เรียง8เลยครับ แบบแน่นๆเลยครับจัดแน่นๆเลย จิกะ โอ้ รถเยอะมากครับ นะครับทีมงาน ก็ลุยครับลุย โอ้รถแกหงา ดูครับความร้อนย่างสดๆร้อนๆจากเตาเลยครับอุณหภูมิได้ โอ้ ทีมงานไม่ร้อนเนาะใส่รองเท้าธรรมดา ไม่ใช่ รองเท้าผ้าใบครับใส่ปกติเลย รองเท้าแตะปกติ โอ้แต่คันนี้สวยครับ สีเขียว ดูครับ ก็ นี่ ยังไม่หมดครับยังไม่หมด คนขับคนนี้ก็จดจัดกันครับ ผู้จัดการครับ คันนี้จิก้าโอ้ หล่อจัดเลยครับกันชนนี่ก็ต้องสีเขียวครับพี่น้อง คันนี้ก็360ครับแปลงหน้าจิก้า หน้าคาต้อมจาก ประเทศญี่ปุ่นเลยครับหน้าแท้ ก็แปลงหมดร่วมๆเกือบ200,000นั่นแหละพี่น้อง นาซาก็ยังอัดไม่เต็มครับ โอ้ รถซิ่งครับรถซิ่งนี่ มันรถมันห่าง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  นี่ครับรถเยอะมากครับพี่น้อง ค่อยไปค่อยมาครับผม รถไหล ทีมงานนี้ก็โอ้ยกสูง การสัญจร ก็น่าจะเสร็จคันนี้ก็น่าจะกินข้าวครับทีมงานพักเที่ยง รถก็ค่อนข้างเยอะครับ ก็ไม่สามารถหยุดสต็อปบ่อยๆเนาะ โอ้ สไตล์สปอร์ตครับชิวๆ นะครับ ช่วงนี้มีงานทำก็ต้องทำไปครับ ไม่ต้องเลือกงานครับ ดีกว่าตกงานนะพี่น้องถ้าตกงานนี่โอ้ค่อนข้างแย่ครับ โอ้รถวิ่งมัน วิ่งลงไหนน้อเนี่ย โอ้ยูคาครับยูคาสับ แล้วก็นั่งอยู่นี่เลยบาริเออร์สะพาน โอ้รถอัดฟางครับเครื่องอัดฟาง หอนจัดเลยครับ หอนจัดเลย รถเยอะครับพี่น้อง ระหว่างรอยต่อนี่จะสวยไม่สวยอยู่กับ คนปูแล้ว นี่ครับขั้นตอน ใช้คน โกยครับพี่น้องระหว่างรอยต่อเห็นไหม เขี่ยเกียร์หน่อย โอ้รถแม่ รถไหลรถไหล ทีมชุดปูครับทีมงานนี้ ทีมงานอภิสดาคอนน่าจะเสร็จนี้ก็พักเที่ยงครับกินข้าวกันก่อน กินข้าวเสร็จค่อยมาลุยกันต่อ ขยาย4เลนนะครับ เบาได้เบาเด้อลูกพี่ ตัวนี้เป็นซูมิโตโมครับ SA 64ครับรถปูยาง ก็จะเก็บช่วงกลางครับ ต่อไปนี้ นี่ครับ จุดปูก็ต้องมีรถปูยางครับ1คันแล้วก็ บดรถบด3คันครับ แบ่งเป็น2ประเภทก็ สั่นสะเทือน1คันแล้วก็ ล้อยางปกติ7ล้อก็อยู่3คัน โอ้เจอรถหล่ออีก1คันครับพี่น้อง เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ